Enemy soldier incoming. Enemies dropping into the A O.
ว่างว่างหนึ่งอะไรเนี่ยพาราไซ
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. High priority contract is available. Check your T A C map for objective location.
ลงที่เดิมฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอเค
ที่หนึ่งลงบ้านใหญ่
โอเคครับ
ไม่มีมันลงมาล่างละ
โอ้โห
ฮะเกมเด้งอะไรวะ
ฮะ
หืม
อืม
ด้านนอกด้านนอก
อย่าตายอย่าตาย
แอร์ครับแอร์แอร์แอร์ลองครับ
เจ็บมากเจ็บมากคอแตกหลังเข้าดมกาวหลังเข้าโดดไหม
พอแตกครับหลัง
อ่า
สองโฮเต็มเลย
เอ้าคุณอมอมยิ้มโปร
โอ้ปืน
โอ้เพียบเลย
Moving. Enemy marked.
หน้าคุณท็อป
Throwing Semtex!
อุ๊
Moving here.
สวนกัน
Copy that. Cancel last.
Time for vengeance. You're redeploying.
โอ้ <chuckles> อุ้ยสองตัวครับอีกสองตัวระวังเยอะฮะโอเคอุ้ยอุ้ย
Your squad mates redeploying. Well done.
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมีตัวมาพี่
มาดิเพื่อนมาดิ
ไปครับ
ชิดชิดมีตัวชิด
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเคลียร์กันสอง
คิดเลยนะ
ให้
Gas is moving.
อ๋ออ๋อโอเค
Enemy soldier incoming.
โอ้ใกล้จะได้โหลดแล้ว
ลงข้างบนพี่ข้างบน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 พี่ดมกลับ
โอเค
สวยครับ
อยู่หอคอย
สองตัวครับ
All right, your squad's in the safe zone.
สองตัวครับข้างล่างตึกหอคอย
ดาวครับ
sorry sorry sorry
You've got reinforcements inbound.
ไป
มาแล้วครับ
อืมกระตุกจังวะเดี๋ยวนะใจเย็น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 นะอย่าหลุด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 
นี่หอคอยหอคอย
โอเคเดี๋ยวขอเอาปืนแป๊บ
อยู่ข้างบนหอ
ตาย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 
Hostile Mosquito is online. You got a loadout drop inbound.
มีคนอยู่ด้านหลัง ลงใหม่
ไปครับต่อแตกโอเค
ตาย
ผม
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down. Drop points marked. X P boost inbound.
แม่ง กระตุกมันจะหลุดเลยว่ะ
คอนโทรลเยอะ
รีคอมก่อนได้นะ
Enemy U A V overhead.
<laughs> ผมเพิ่งเปิดเองพี่
โอ้
<laughs> มันเพิ่งเล่นเกมแรกนะเนี่ยเนี่ยดูดิอะไรวะ
Primary objective complete. All targets eliminated.
เรือซื้อโหลดเออเรือซื้อโหลดหรือเปล่า ใช่ไหม
เอพีเอพี
ไม่ใช่ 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 ไม่มี
เนี่ยเก็บโหลด
หน้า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 เลย
โอ้โห
มีตัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งโอ้ผมล่วง
มีตัวลงไปอีกนะพี่คอนโชว์คอนโชว์คอนโชว์
คนลง ครับ
น่าน่าน่า
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Hostile counter U A V overhead.
เจ็บมากเจ็บมาก
เดี๋ยวผมซ้อน
ไปหนึ่งไปหนึ่ง เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย